สวัสดีค่ะทุกคน สองตายายหยุมหัวกันอยู่ในรถบ้าน โอ้ยเมื่อกี้อินเทอร์เน็ตดิฉันหมดนะคะ อินเทอร์เน็ตมือถือหมดค่ะ เสร็จแล้วก็จะเปลี่ยนโปร ผลปรากฏว่าเปลี่ยนไม่ได้ค่ะ จะต้องไปเปลี่ยนโน่น วันที่ 7 มิถุนายนเดือนหน้า โอ้โหระเบิดลง แต่ว่าเหมือนทางบริษัทโทรศัพท์เขาจะรู้ว่าเราพยายามที่จะเติมเงินนะคะ แต่ว่าเติมไม่ได้ <laughs> แล้วเขาก็เท็กซ์เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆจนในที่สุดเขาก็หาวิธีให้เราได้ก็คือใช้อีกวิธีหนึ่งก็คือเติมเงินจากทาง SMS นะคะ ในที่สุดก็ทำได้ค่ะ โอ้โห เมื่อกี้นี่ฟักแฟงแตงโม <laughs> เต็มรถ <laughs> ฟักแฟงนี่โอ้โหเต็มไปหมด ตอนนี้นะคะ
Hmm?
อารมณ์ดีแล้ว พอทำได้เท่านั้นแหละ ยังไม่ถึง5 วิเลยประมาณ5 วิได้ <laughs> ทำเพลงค่ะ เออ อยู่กับแกนี่คือ ต้องใจเย็นๆจริง ๆ นะคะ ตอนนี้ก็พอเติมเงินได้แล้วก็มาจัดแจงยาค่ะ ยาตั้งแต่นู้นตั้งแต่ปี Which year we tour?
These are from
First year.
2021. From
อ๋อ you tour with น้อง
No, from 2021 when we were living in the van before we moved.
อ๋อ ลืม <laughs> คือมันหลายหนในรถบ้านนะคะ อันนี้เป็นยาที่เราเก็บมาจากบ้านตอนที่เราขายบ้าน แล้วก็เก็บยาพวกนี้ออกมาใส่กล่องไว้แล้วก็มาไว้ในรถบ้านเผื่อใครไม่สบายนะคะ แล้วก็ไม่สบายเยอะมากบ่อยมากในช่วงเวลานั้นนะคะ ตอนนี้ลุงก็มาจัดแจงค่ะ ยาอันไหนหมดอายุ ยาอันไหนที่ไม่ควรเก็บ ก็เอาออกมาจัดการ ดู
Strepsils.
Strepsils รสนี้นะคะ โอ้โห ขมมาก เข้มข้นมาก แต่ดีมากสำหรับเจ็บอาการเจ็บคอนะคะ แต่วิธีการของพวกเรา วิธีการของดิฉันส่วนตัวมากกว่า คือดิฉันจะถ้าครั้งไหนที่เจ็บคอมากๆดิฉันจะอมแล้วก็นอนลงค่ะนอนลงดิฉันรู้สึกว่าเวลาเราอมตอนนอนลงเนี่ย
Oh, nourishment.
ทั้งกลิ่นทั้งอะไรมันเข้าไปในหลาย ๆ ส่วนทั้งโพรงจมูกทั้ง <laughs> เวลาเราเจ็บคอนะคะ แต่ขมมากบางคนกินไม่ได้นะคะ รสชาตินี้นะ ถ้าใครกินห่อสีขาวนะคะ ลูกอมห่อนะคะ สีขาวขมประมาณนั้นเลย
Right, so we've got Strepsils, we've got
Strepsils นี่คือยาสามัญประจำบ้านของเราเลยนะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่า
Imodium.
เจ็บเจ็บคอ Imodium สำหรับอะไรคะ
So in case we have
Imodium ขี้แตก
Kidak.
ท้องเสียนะคะ แก้ท้องเสีย
We've got Stemetil, in case what?
คืออะไรคะ อ้วก อ๋อ การอ้วกเหรอ
Hmm?
ยาแก้เมารถเหรอ
Yeah.
Sudafed
Stemetil, Sudafed.
Sudafed คือ
Can't get in Thailand.
ยา
Stop nose running.
แก้แพ้
Yeah.
ยาแก้แพ้ โอ้โห ทุกคน เวลาถ้ารู้สึกว่าคัดจมูกหรือว่าเริ่มแบบหายใจไม่ได้น้ำมูกน้ำเมือก
Mm.
ที่แบบเต็มที่อ่ะเวลาเป็นหวัดแบบเต็มที่อ่ะยาแก้แพ้ตัวนี้
Yep. I've got
เอาอยู่มากๆ
antibiotic, นิดหน่อย
แก้อักเสบนะคะ amoxicillin amoxicillin amoxicillin
Amoxi, Oxytec, amoxicillin.
Amoxicillin โอ้ย
Yeah. And
ไปเป็นหมอก็เข้าไม่ได้หรอกทุกคน
tetracycline, useful general ones, and some
เจติไซคลิน แล้วก็พวก
skin cream,
skin cream
things like that.
And my eye drops.
ยาหยอดตา
Dry eyes. So that's
ลุงจบเกี่ยวกับยานะคะ What degree you have about medicine? First degree อะไร
Which one? First degree Bachelor of Veterinary Medicine. <laughs>
เอาชัดๆสิ veterinary medicine
Yes.
ยาเกี่ยวกับสัตวแพทย์นะคะ
Right, and also master's degree in comparative medicine,
Comparative medicine.
which is look at how human medicine and animal medicine are the same or different.
อ๋อ ปอโทของลุงก็เกี่ยวกับยานะคะ ยาของสัตว์ยาของมนุษย์นะคะ ลุงเรียนมาเกี่ยวกับยาดิฉันถึงเคยพูดในคลิปนะคะ แต่ว่าพูดไม่ค่อยบ่อยก็คือเรื่องของการกินยาเนี่ยลุงตั้งแต่แต่งงานกับลุงมานี่คือ ไม่เคยได้กินยาอะไรที่ตามใจตัวเองเลยค่ะทุกคน ไม่ว่าจะได้ยาอะไรมาหรือไปซื้อยาอะไรมา <laughs> ลุงจะต้องเช็คก่อน แล้วก็อันไหนควรกินไม่ควรกินบางครั้งก็ซื้อมาทิ้ง แล้วก็เวลาไปหาหมอเหมือนกันค่ะ เวลาไปหาหมอมาเนี่ยบางทีต้องแบบ ถ้าถือถุงยากลับมาบ้านปุ๊บห้อยต้องถือตองแต่งตองแต่งมาเนี่ย ยืนรอแล้วค่ะ ยืนรอแล้ว ประมาณว่าเอาถุงยามาให้กูเช็คก่อนสิ <laughs> เช็คถุงยากันก่อน แล้วก็จะเช็คว่าหมอจ่ายยาอะไรมา เพราะว่าก่อนไปหาหมอแกก็จะถามเราทุกอย่างว่าอาการที่เธอเป็นเป็นยังไงนู่นนี่นั่นยังไง ทีนี้ถ้าหมอจ่ายยาอะไรมาที่มันไม่ใช่ของขึ้นนะคะของขึ้นโอ้โห
Cortisone cream, antiseptic, antiseptic for small wounds, ibuprofen for my bad knee, another antiseptic type, tea tree, very good that.
ลุงเรียนจบที่เคมบริดจ์ค่ะทุกคนเดี๋ยวทริปพรุ่งนี้นะคะ เราจะย้ายแคมป์นะคะ เราจะตรงลงไปทางใต้อีกนิดนึงก็คือทางนอริชเราจะวนแล้วค่ะ เราเริ่มลงแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จสิ้นหมดแล้วนะคะ เราขายรถพ่วง เราขายรถจักรยานไฟฟ้า เราขายมอเตอร์ไซค์ลุงเคลียร์ตู้ไม่ต้องเช่าอีกต่อไปแล้วนะคะ ของบางอย่างก็เอาไปเก็บไว้ในบ้านเพื่อนก่อน แล้วก็มีข้าวของเล็กๆน้อยๆ ที่
Do you want that out?
เนาะที่เอายกให้เพื่อนนะคะยกให้เพื่อนไปพวกเครื่องปั่นไฟอะไรพวกเนี้ยค่ะที่แกไม่ยอมเอาไปตอนแรก ก็เอาไว้ให้เพื่อนเพื่อนอยากขายก็ให้เพื่อนขายไปได้ตังค์เท่าไหร่ก็ให้เป็นของเพื่อนช่วยกันไปช่วยกันมานะคะ เพื่อนก็ช่วยเราให้เราได้ใช้รถใช้อะไรเงี้ยแต่เราก็ให้ตังค์ในช่วงแรกแต่ว่าเอารถมาใช้ช่วงเนี้ยช่วงที่สองเนี่ยก็ยังไม่ได้ให้ตังค์เขาแต่ว่าเราให้เป็นข้าวของให้เขาไปขายเอานะคะ แต่ว่านู้นแหละที่เราจะให้เขาอีกครั้งหนึ่งก็คือช่วงที่เราก่อนที่จะกลับเมืองไทยอะค่ะ ตอนนี้เราจะลงไปที่นอริชนะคะ แล้วก็จากนอริชเราก็จะลงไปที่เคมบริดจ์แล้วก็จะลงจากเคมบริดจ์ก็ไปทางใต้ของลอนดอนไปเรื่อยๆนะคะเลาะไปเรื่อยๆค่ะ แต่ว่าทริปนี้เราไม่น่าจะดูก่อนค่ะว่าเราจะได้เข้าลอนดอนไหม แต่ที่แน่ๆเราจะเข้าที่เคมบริดจ์นะคะ จะพาลุงไปมหาวิทยาลัยที่แกเคยเรียนก่อนนะคะ แกมีความคิดถึง แล้วก็คืออย่างที่บอกทุกคนในหลาย ๆ คลิปว่าเรา plan ว่าเราจะไม่กลับมาที่ UK อีกแล้วนะคะ เพราะว่าลุงเนี่ยเคยบอกไว้ว่าไม่เคยคือบอกตลอดนั่นแหละว่าถ้าแกเป็นอะไรไปที่เมืองไทยอ่ะก็คือให้เผาแกเลยแล้วไม่ให้ฝังด้วยนะให้เผานะคะ ให้เผาแบบศาสนาพุทธเลย ซึ่งดิฉันน่ะเป็นคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกดิฉันไม่รู้ว่าคนที่ไม่ได้นับถือพุทธเลยเนี่ยแล้วต้องการเผาเงี้ยมันจะทำได้ไหมอะไรยังไง เพราะว่าเรื่องนี้เราแค่พูดกันแค่สองคน แต่ยังไม่ได้ปรึกษาใครเลย คือยังไม่ได้ถามยังไม่ได้หาความรู้กับใครเลย ลุงก็เลยอยากจะไม่อยากจะกลับมาแล้วนะคะ เราเองก็ไม่กลับมาแล้วเข็ดแล้วค่ะจากการที่มาแล้วติดโควิดกันทั้งคู่นะคะ ซึ่งไม่รู้ไปได้โควิดมาจากไหน ลุงเบาๆนะคะลุงแกเคยฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ของแกตั้งแต่ปี 2021นู่นนะคะ แต่ว่าเราอะไม่ยอมไม่ฉีด ทีนี้เรารอบนี้ที่บินมาที่ทุกคนเห็นในการเริ่มทำคลิปนะคะ หลังจากลงเครื่องบินโห วันเดียวค่ะ สดใสอยู่วันเดียววันต่อมาน็อกโควิด วันต่อมาที่ไม่สบาย เอ๊ะทำไมไปดมดอกไม้ ลงออกมายืดแข้งยืดขา แล้วก็ไปเห็นดอกกุหลาบบาน ไปดมดอกไม้ ดอกไม้ไม่มีกลิ่นค่ะ กุหลาบไม่มีกลิ่นกัน แล้วก็อ้าว กูเป็นอะไรเนี่ย เป็นไข้ธรรมดา เป็นหวัดธรรมดาหรืออะไร คือจมูกไม่มีกลิ่น จากนั้นก็เริ่มเป็นที่ปากที่ไม่มีรสชาตินะคะ กินมาม่ากินทุกสิ่งอย่างอันขมหมดเลย โดยเฉพาะน้ำเปล่านี่คือกินแล้วแบบอยากจะอ้วกออกมาเลยค่ะ เพราะว่ามันขมนะคะ เกือบจะไม่มีรสชาติใดๆเลย คือกินอะไรเข้าไปมันเป็นรสชาติเฝื่อนขมทั้งหมดนะคะ ตอนแรกเราก็นึกว่าเอ๊ะมันเป็นอาการของไข้ธรรมดาไหมแต่ว่าเราก็เป็นไข้มาตั้งแต่เด็กจนแก่เนาะ แล้วมันก็ไม่เคยเป็นที่แบบว่ากินอะไรก็จะขมแบบขมแล้วกลืนไม่ลงขนาดเนี้ยนะคะ พอแล้วเราก็พยายามกินวิตามินซีเข้านะคะ ซื้อส้มซื้ออะไรเข้ามากินเรื่อยๆ กินให้เปรี้ยวๆเข้าไว้ มันก็ช่วยได้นะทุกคน <laughs> เพราะมันเป็นโควิดหางแถวแล้วอะนะคะ เสร็จแล้วยังคะลุง
Yeah.
อ๋อเดี๋ยวให้ดูยาอีกอันหนึ่งของเราค่ะทุกคน เดี๋ยวให้ดูว่า <laughs> มันมียาอะไรอยู่ตรงข้างหน้านี้นะคะ อันนี้เป็นยา ช่วงที่เราหมดฮอร์โมนใหม่ๆนะคะ คือถ้าเป็นผู้หญิงก็จะรู้กันว่าหมดฮอร์โมนคืออะไรทุกคนดูความเหี่ยวก็รู้นะ ผู้หญิงในวัยที่หมดฮอร์โมนแล้วนะคะ ก็คือหมดรอบเดือนแล้วนะคะ หมดประจำเดือนแล้วเนาะ ช่วงที่หมดใหม่ๆเนี่ยลุงก็ไปเอาพวกนี้มาให้กินนะคะ เป็นวิตามินเสริมที่แกคัดกรองแล้วด้วยตัวเองนะคะ ไม่ให้เรายุ่งเลย หามาให้เราแผงสีแดงกับแผงสีเขียวมันต่างกันยังไงไม่รู้อะลืม
Okay.
<laughs> แผงแดงกับแผงเขียวเอาไม่ต้องกินคู่กันค่ะ ใช่ไหม Eat together.
Yes.
Green and red.
Yeah.
ต้องกินคู่กันค่ะ กินเขียวเม็ดหนึ่งกินก็ต้องกินแดงเม็ดหนึ่ง
One's vitamin, one's special herbs to help.
อันนึงเป็นวิตามิน อันนึงเป็นสมุนไพร Which one วิตามิน
I think the red one's the vitamin, I can't remember.
อันนี้น่าจะเป็นวิตามินนะคะ สีแดง สีเขียว should be herb, <coughs> green should be herbs.
Should be, I'll tell you in a minute.
นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่คือลุงเอียนตัวจริง แว่นตาอยู่ไหนไม่รู้หยิบไม่ทัน เอาแว่นขยายมาดูก่อน
Yes, yeah, I think it is.
สีเขียวเป็น herb เป็นสมุนไพร
I think this is the vitamin.
ต้อง กินคู่กันค่ะ
Although the
อันนี้แต่ว่ากินไม่หมดค่ะทุกคน ลุงซื้อมาให้สองกล่อง นี่ค่ะ คือพอหมดฮอร์โมนมันก็นะเราเป็นคนที่ ไม่
Yeah, one of each.
ได้ห่วงเรื่องความสวยด้วยนะ คือก็ใช้ชีวิตไปตามที่มันควรจะเป็นอะ <laughs> แต่บางทีมานั่งนึกย้อนเออฉันก็น่าจะดูแลตัวเองบ้างนะ <laughs> แล้วก็ มี
So this one's all
ของพวกนี้
creams and dressings.
ที่
Yeah.
เป็นน้ำมันเหลืองค่ะทุกคน อันนี้เป็นน้ำมันเหลืองเอามาจากเมืองไทย
Same. That.
เป็นน้ำมันเหลืองน้ำมันเขียวเหมือนกัน <laughs> ทุกคนพวกน้ำมันเหลืองน้ำมันเขียวอะไรพวกเนี้ยเวลาโดนผึ้งต่อยโดนแตนต่อยนี่ทาแบบทันทีแล้วมันจะหายเลยนะคะดิฉันน่ะโดนผึ้งต่อยประจำที่เมืองไทยอ่ะไม่ใช่ผึ้งค่ะโดนแตนต่อยค่ะ ผึ้งก็เคยโดนแต่ว่าใช้น้ำมันพวกนี้ทานะคะโอ้โหหายทันที
This
ทันใด
one's just to clean
<laughs> อันนี้น้ำยาแว่นตา
glasses. Yeah, clean glasses off.
นี่ค่ะทุกคนอยู่กันสองตายายมาลองกองแกงอะไรอ่ะสองกล่องเลยเหรอ
Yeah, tablets, creams.
โอ้อันนี้ยา อันนี้ครีม
Yeah, they're all still okay, so we might as well keep them for now.
ยาเม็ดอัน นี้ครีม
Okay. The cupboards.
Who do you want to give when we move?
I'll leave, well, anything, a few things we might take, but most of it,
Why จะ
a few things we might take because we can't get, but mostly I'll give to Sean. I'll let Sean know.
จะให้เพื่อนนะ คะแต่ว่ายาบางอย่างที่เราหาไม่ได้เราก็จะเอาไปลุงว่า
So those ones in that corner.
อาจจะเป็นพวกครีมพวกอะไรพวก นี้
That one's dressings, bandages, plasters, that type of thing.
อ๋อปฐมพยาบาลนะคะนี่ลุงเอียนของแท้ของแท้ค่ะ
And a big bandage that won't go in. I'll leave those where they're handy because I'll use them.
เวลาแกพูดอะไรเรื่องที่เกี่ยวกับยาเกี่ยวกับอาการอะไรทั้งหลาย แล้วเราไม่เชื่อแกอู้แกจะเกรี้ยวกราดมากค่ะทุกคนเพราะว่าแกถือว่าแก ก็เป็นหมอคนหนึ่งวุฒิของแกคือเป็นด็อกเตอร์นะคะด็อกเตอร์เอียนอุ้ยดิฉันพูดแบบนี้แล้วมันจะกลายเป็นแบบ อวดสามีหรือเปล่าเขายิ่งดราม่ากันเยอะแยะนะคะ ดิฉันต้องระมัดระวังมากในการที่จะ พูดอะไรออกไป ไม่ให้มันกลายเป็นแบบอวดสามีนู่นนี่นั่น แต่ว่าถือว่าเล่าให้กันฟังกันแล้วกันค่ะทุกคนว่าลุง
That one looks to go in there.
ความเป็นมาของลุงก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน
And that's for your feet.
ส่วนดิฉัน ก็เป็น <laughs> เมียผู้ขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจขี้เกียจค่ะทุกคนดิฉันอะ เห็นถ้วยชามอยู่ในซิงค์ล้างจานไหมคะ ไม่ชอบงานแบบนี้เลยทุกคน <laughs> พรุ่งนี้เราจะลงใต้กันแล้วนะคะ เริ่มจะล่องแล้วค่ะ ตอนแรกว่าจะไปทางโซนใจกลางประเทศลงใต้ลงไปทางใจกลางแต่ว่า ลุงว่าเราเลาะตามขอบดีกว่านะคะ ก็คือลงทางลินคอล์นจะเป็นขอบ อีกทางหนึ่งของประเทศอังกฤษนะคะ ซึ่งลุงชอนเพื่อนเราก็อยู่ลินคอล์นทางเหนือนะคะเพราะฉะนั้นเราจะไต่ขอบลงไปทางลอนดอนค่ะ เดี๋ยวเอาไว้ พรุ่งนี้ก็คงจะเดินทางทั้งวัน แล้วก็ถึงแคมป์ ตอนช่วงบ่ายๆ ก็คงไม่มี อะไรที่น่าสนใจสักเท่าไหร่ นอกจากเดี๋ยวจะไปดูซิว่าแคมป์ข้างหน้าเราเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าก็เป็นแคมป์ของ CCC หรือว่า Camping and Caravaning Club ที่เขาทำเองนะคะ ลุงพยายามที่จะจองแคมป์ที่เป็นของ CCC ให้เรา เพราะว่ารู้ว่าเมียไม่ค่อยสะดวกนะคะ เราไม่ค่อยสะดวกถ้า หากว่าจะไปได้แคมป์ที่มัน เหมือนแคมป์นี้นะคะ คือมันไม่มีที่ซักผ้าไม่มีที่ล้างจานดีหน่อยว่า ด้านหน้าแคมป์มันจะมีปั๊มน้ำมัน แล้วก็มีที่ซักผ้าซึ่งพาทุกคนไปดูมาแล้วในคลิปก่อนๆนะคะ ไปคลิกดูได้นะ ว่าทำไมประเทศนี้เขามีสถานที่ซักผ้ากระจายอยู่ตามปั๊มอยู่ตาม สถานที่ต่างๆนะคะ ไปดูนะคะในคลิปเก่าค่ะ ก็ ลุงก็พยายามที่จะหาแคมป์ที่มันค่อนข้างจะสมบูรณ์ให้จะได้ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นนะคะ เราไม่ใช่หนุ่มๆสาวๆแล้วบู๊ไม่ไหวแล้วทุกคน <laughs> โอเคค่ะ คลิปนี้จากแคมป์นี้ก็ลากันแต่เพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะทุกคนสองตายายไปก่อนนะคะ